ไอตัวเอ๋ดดยคนระเบือจเจเด้แต่ละมือแต่ละเวทกิดเตเราแต่เบียลูกสองลูกสามละ่ะยังเฮตือเป็นผู้บ่าวนี่เจ้ากระจักคิดจักอ่านในตีเนวไรสีห้ยขอบขั้วพ่ออยู่พ่อกินเบิงในตี้ผัวผู้อื่นหันเขาผ้าเฮ็ดผ้าสางบัดเจ้าหันมิตรรอเฮ่เอยู่จะเมนบมอมมีความหาพิศบจะเป็นกูเจ็บปราษาทเด้นํามีอ่ะันเดคันเบาลหลักกระจมฮู้สีวิตขอบขั้วจะเนวหุ่นวหยเนาะ อะได้ดอกแนวนี่บุนวายเอาแท้ๆเจ็บประสาทเฮ้ยเก็ตัดปัญหาก็สินี้ไปบวชเด้อเอาจะคือว่าจังสันบรรลุอกไม่หายดิเรศจังใดเออก็อยู่ไปจังเสี่แล้วเฮ้ยเรื่อนซรานก็มีให้แล้วเด้พอสิไปหาอยู่บอนสงบก่อนโอ้ยสิโอ๊ดได้บ่จะสิบ่อขึ้นหอดอีโมขออ่ข่อยบ่คือสิได้อยู่ดอกก็สิตัดบนหน้าทางลูกี่หไวย สิไปดีบหนี่สิไปบวชดีโบหนี่ไอ้ตัวเออข่อยตัดสินใจแล้วจะได้เขากับสีบวชเออขจัดสิไปบัวดีถามกว่าก่อนข้าวหนึ่งข่อยจะไปเก็บเครื่องก่อนบโบเก็บไปบข่อยก็ได้ดอกเฮยเก็บไปข่อยกับโบได้นุ่งดอกพวกสีห่มผ้าเรื่องขุนแหละบบข่อยบได้เก็บให้เจ้านะข่อยสะเก็บของจะเป็นของข่อยนี่นะอ้าวแล้วเจ้าสีเก็บไปไซสันอะข่อยกับสิไปอยู่วัดน้ำเจ้าฮันตีอ้าวสิไปอยู่ยังนังข่อยกว่าสีบวชกับไปเป็นไม่ออกคำขับยังหันตึงเพื่นให้เจ้าหันตี โอ้ยบ่ไปก็ได้ดอกมันโบอึดแต่คนมาจังหันจังเพศคอ,อยหั่นแม่ยู่จะคอยเป็นห่วงเจ้านะเฮ้ยเจ้าไปไส่ข,ขวิดกระสิไปน้ำอือข้าสักวบวไปดอกสันนะ่ะไปเขาก็บ่บส่งสิไดบุญดอกคือสิไดแต่บาเพราะเจ้าไปน้ำเป็นยังขอย่านเจ้าน้ำไปจมขออยูวัดมันสิบบเดือดห่อนได้คอยครูบาอาจารย์สิเดือดห่อนเบิดวัดพุ่นละเออข้าเจ้าวัไปเพากระโบไปว่าจะเจ้ากับเปียแนนนี่ไสมากินมักลินหันนี่ก็โพดได้บุมมี่วามาพิ่สอบตะขอบขว โอ้กุศิบ h าตายคันเด็ดคันเ่าอะไรยอย่างนี้จะเมนนิไซบอดี